สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ EVOTECH อีกแล้ว วันนี้จะมานำเสนอตู้กลางระหว่างทรง RCF 12 นิ้วกับทรง PS 12 นิ้ว ด้านนี้เป็น RCF ด้านนี้เป็น PS สังเกตจะมีทางด้านทรง RCF นี่จะมีช่องลม 2 ช่องลม ส่วนทรง PS ก็จะมีช่องลมเดียว ตู้ก็สูงเท่ากันครับ ส่วนสูงถ้ารวมตีนตู้ก็สูง 60 ลึก 35 กว้าง 37 ตะแกรงปั๊มพร้อมฟิลเตอร์กันฝุ่น มีโลโก้พร้อม แล้วก็แถมปากไปด้วยครับ ตู้นี้ผมขายราคาปกติคือ 1,450 บาท แต่โปรโมชั่นเปิดตัวถึงสิ้นปีนี้นะครับ ราคาก็ใบละ 1,200 บาท ไม่รวมจัดส่งนะครับ 1,200 บาท ก็จะแถมปากไปเลย เป็นปากพอยซอสที่เอาไว้ใช้กับตู้ทรงแนวนี้อยู่แล้ว เป็นปาก 6x6 นิ้ว ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตคือจะเหมือนกันเลย คือมันเหมือนกันครับ สูงก็เหมือนกัน ลึกเหมือนกัน กว้างเหมือนกัน ตะแกรงปั๊มก็ตัวเดียวกัน จะพามาดูด้านบนครับ นี่ความแตกต่างของตู้ของทั้งสองทรงนี้ ก็จะอย่างนี้ เป็นตู้มอนิเตอร์ด้านในก็ทำสีนอกในครับ สำหรับลูกค้าที่แบบกลัวสีแบบ เฮ้ยพี่ทำสีแบบนอกในหรือเปล่า แบบอยากได้แบบนอกในก็จัดให้อะเป็นเบ้าเสียบเหล็ก ทางด้านนี้ก็จะเป็นทรง RCF ครับ แบบนี้ มีทีนัทเอาไว้ยึดตะแกรงปั๊ม ก็สีนอกในครับ เป็นตัวท็อปครับผม ต่อไปนี้ตัวท็อปผมจะทำสีนอกในอะลูกค้ามั่นใจได้ครับ เรื่องสีผมจัดเต็ม มีหูจับด้านละ หูจับมือ หูจับไม้ ด้านละหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ สวยมาก จะมาชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นเพจเหล็ก พร้อมสปีคอน แต่ไม่แถมสายนะครับ ลูกค้าต้องไปหาเอาเอง เผื่อบางคนใช้สายเล็กสายใหญ่ เล่นหนึ่งทางสองทางก็แล้วแต่ลูกค้าจะต่อครับ ไป ใบละ 1,450 บาท โปรโมชั่นถึงสิ้นปีก็ใบ 1,200 บาท แถมปาก ไปเลยครับ ราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับ ลูกค้าต้องออกเอง นี่ครับ ชมสีครับ สวยมาก คือช่วงนี้ ฝนมันไม่ค่อยตกครับ ก็เลยทำสีแบบค่อนข้างจะสวยเลย แต่รถก่อนๆเนี่ยโอ้โหตกแบบ คือตกแทบทุกวันนะครับ เลยทำสีแบบจะเละๆหน่อยต้องขออภัยลูกค้า ครั้งก่อนๆนะครับ คือมันไม่มีที่ทำจริงๆครับ ดูครับ ที่ทำผมเล็กนิดเดียว ดู นี่ก็จะตกแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ